สบายดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดีทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เป็นกลางทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAM สาวลาวหนึ่งแปดที่เก่าพี่น้องพี่น้องคลิปนี้นะ มือพิเศษเนาะ DREAM ซื้อของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองพี่น้องมื้อนี้ออกรถวีโก้คันหนึ่งได้ แปดแสนบาท <laughs> ซื้อของขวัญให้ตัวเองนี่พี่น้องแปดแสนบาทพี่น้องเสื้ออยู่พังเบาเนาะ มาลุ้นกันว่าของขวัญชิ้นนั้นน่ะสิแม่นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ DREAM ซื้อให้เจ้าของบ่มีคนซื้อให้ซื้อให้ตัวเองเนาะ <laughs> จะเซอร์ไพรส์พี่น้อง ต้อนรับสมาชิกใหม่สู่ครอบครัว พี่น้องตอนนี้เนาะเบิ่งนุ่มเพิ่นน่ะไข่แห้งๆเดี๋ยวนี้นะ ก็เลยสิผูกไว้ก่อนเอียงมาเบิ่งงัวออกลูก <coughs> นี่เนาะพี่น้องมัน นุ่มไข่แห้งแล้วอันย่างจนเซ่แล้วนะ บ่ออกมื้อนี้สิออกมื้อได้ เลี้ยงไว้ก่อนเนาะ เจ็บท้องแล้วจ้ะ
เออ
แม่แดง
แล้วกินหยากิน แต่เราเพื่อไม่กินเออเพื่อไม่
แม่แดงนุ่มไข่ครับพี่น้อง
เรียงในเมียสาวสับเนาะ
ไม่หัวสาวเด้อพี่น้อง
แม่ละเอียดดีนะ
นักเขียนเขาเขียนห้องเพลงว่ะ นั่นว่ะ เออ เออ ดีใจ อ้าว โอ้ อีหลาเบิ่งทางออกลูกเด้อ เออ ไม่ใช่แดงสิออกลูก ไม่ใช่เบิ่งกับคักเด้อพี่น้องในหนุ่มบ่เนี่ย หนุ่มกับอันนี้ใครแหละ พี่น้องขนาดนี้เนาะเพื่ออันก่อนสิไปลุ้นสมาชิกใหม่สมาชิกใหม่กับสิมาเพิ่มอีก
สิออกแล้วพี่น้องเนี่ยสิออกอยู่บ่เบิ่งดู
เบิ่งอยู่
พี่น้องวิสูจน์ก่อน
มันไหวเบิ่งไง แม่ไหวจะเบิ่งแน่มันเสื่องที่มันอยากอาย
เด้
หนู
มันสิออกลูกแล้วพี่น้องนุ่มไข่แต่ว่าสุอันนี้ก้นโวกันเนาะ นี่
แม่ไหวจะเบิ่ง
เด็กก้นโวเด็กนมนะพี่น้องไข่น่ะสิออกอยู่บ่เนี่ย
แม่เตะจะได้ แม่เตะจะ
เตะโทรศัพท์แตกอยู่ เนี่ยนุ่มไข่ได้พี่น้องเนี่ยบ่เด้อเนี่ยสิออกไปจ้ะเนาะ
อยู่
โอ้สิออกแล้วนี่
ผมอยู่คนเดียว
โตบ่ใหญ่เด้อพี่น้องหัวได้ลูกแล้วนะกว่า เลยน้อยได้ลูก รางมันเพ
ไอ้มันกินเครื่องสอบเดียวเนาะ
ได้เส้นผู้สื่อสัตย์
อย่าสลืมนะ
สิออกรถวิโก้เส้น
เส้นประทับตาพยานเดีย
อ่าพยานเป็นสื่อขาย
พยาน
เออซื้อค่ะ
บ้องห่าน่ะไล่เส้นผู้ซื้อมีมีพยาน
เออนี่จะเส้นนี่นะฮะ
กันแล้วนะ
มันมาทางว่า
ออกรถวิโก้คันหนึ่งพี่น้องแปดแสน แปดแสนบาทโอ้จริงเลย
โอเค
ไป
สี่เนาะ
ไปเอาไปเอารถกันได้อพี่น้องพ่อไป
มา
ไปเอารถกันได้อพี่น้องอันนี้อันนี้ไว้ซื้อขายเนาะเผื่อว่าเฮามาเลี้ยงแบบ
หามาเรื่อย
มันเทิงหั่นเด้
เฮ้ยไปบอกมันอาประตูประต่างแน่บอกนะม
ระยะยาวหั่นเด้พี่น้อง
ันไปนะ
พี่น้องตอนนี้เฮากำลังสิย่างไปเอางัวเนาะ ก็บ่ไกลปานนั้นแหละเฮาสิซื้อมาแล้วเฮาก็
แล้วพอแล้ว
สิเฮ็ดใบซื้อขายแล้วก็สิจ่ายเงินเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาซื้อระยะยาวเด้ถ้าได้เออคือกันไปเลยเฮาก็บ่เฮ็ดก็ได้เนาะอย่างว่าแบบเวลามันลักไฟหรือบ่นี่เนาะประมาณนี้ เฮาก็สิฮู้ว่าเออเฮาสิมา
เออเฮาซื้อมาเลี้ยงไปโมเมนต์เฮาสิซื้อมาแล้วก็ขายเนาะ เฮาก็เอาไว้แหล้วใบปกหลังมัน
บ่พูดละ
ปกหลังวิโก
นี่กลัวแฝดเซียนเลยว่าเลยถ้าจะออกรถเฮามาออกงัว มันสิเมื่อยกว่าเก่า
โอ้ยเขาว่า แทนที่สิหาความสำบายเนาะมาเอา มาออกงัวเขาเลี้ยงบ่
นั่นแหละ คนเฮาน่ะลำบากตัวนี้สบายในมื้อหน้านะพี่น้อง เอาไป พี่น้องในงัวเราหลายๆมีแต่พี่จ้ะ เฮ้ยมันบ่อยยามมันบ่อยจ้าจ้ะ
จะอ้าวเลยไม่เสีย
มื่นหามาเลยโอ้ยเสียดายเนาะ
มันถือผ่า
เฮาบ่เฮาบ่ฮู้
แน่กับกับกับเขาบ่ได้บอกพัว
พี่ว่าพี่เขาเอาคืนเขามีก็พี่กันแหละนั่งเอ้ย
บ่ได้บอก
บ่บ่หุ่นงัวฮะอ่ะอยากได้อยู่งัวแม่น่ะมันแบบแม่มันใหญ่เลยเนี่ย
มันถือผ่าได้น่ะสามเดือนสี่เดือนเลย
เนี่ยเงินเฮียได้เดียว
เออ
โอ้ย
โยเงินเทียกะโยสิมยางเมื่อคือเก่าเนี่ยพี่น้อง มีเรื่องของเราเงินเทียพี่น้อง พี่น้องอันนี้ก็สิมา อันเฮ็ดไปซื้อขายเลยเนาะเพื่อว่าเฮาก็ไปเลี้ยงแบบเฮาไปเลี้ยงระยะยาวเด้
เออบ่แม่นเฮาเลี้ยง
บ่แม่นว่าซื้อไปแล้วขายเลย
แบบเอาไปเลี้ยงเลยเดี๋ยวไม่เสียบ่แม่นว่าสิเอาไปเลี้ยงมื้อนี้แหละสิเอาไปเลยเนี่ย
หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปด
เฮาก็อยากเฮ็ด ความมั่นใจเด้
แปดแสนพี่น้องวีโก้ถ้าจะเลยซื้อรถซื้อล่างเฮาเลยซื้อเนี่ยมันถูกไปเนี่ย อ่ะอันนี้น้องไอ้เพิ่นเจ้าของงัวนับเบิ่งเด้อ
อันนี้นะซื้อเนี่ยมันออก มาขอมกขอบใจละลายได้อาขามคูดให้ใหญ่เอา
คำหนาพูดล้างเลยนับ
เออ
ขามหนาคูดหลัง
เบิ่งเด้อแปด นางเด้อแปดแสนเลย
แปดแสนนะ
แปดแสนเด้อพี่น้องคันนี้
ออกรถวิก
งวดเฮิกสูงใหญ่
เดี๋ยว
อ้าวความหนาคูดหลังขอมกขอบใจได้หลาย
คำหนาพูดล้าง กำลังสิว่ามันออกแม่ไปลูกแม่น้องมาเถอะ
เอองวดเฮิก
เมื่อมันนี่เลยบ่
มันใหญ่มันสูงไงสินะ
เมื่อเลยเนาะ
เอามาเลย
ให้มันใหญ่มันสูงเนาะ
โยกันนะไม่น่าคือได้สบีได้อันนี้
มันว่า
เฮ็ดตุ่ม
กันว่าเอาสิบหาบ่ให้ต่อ
เออ
นักเออ
ข่อยเด้อสิบหาคำจัดสิต่อข่อยว่าสิบหกกันไว้แล้วก็
เออ
งาม
เออ
เอาเงินมาจ่ายแล้วอ้ามันถือ
อยู่มันมันงามอยู่
มันพวยเลี้ยงไง
ผ่าอยู่
เห็นบ่
เดือนหกเดือนหา
เอ้เพชรกับ อันด้วย
เออ
ว่านี่เยอะลุกเต็มๆเลยบ่ได้ได้ลูกจอมเบิดว่า จุเจ้าน่ะว่า
เออ
บ่ได้เอ้ได้ว่าเขาขายบ่แห้งเลยจะได้ว่าบ่ได้ว่า
แต่แม่อยู่มันอันนี้ข่อยว่าสิเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ข่อยก่อน
งัวลามันงาม
เออ
แม่มันใหญ่
มันได้แม่โคกแม่โคกแม่ขาวมันทีนี้
พัน พันงัวฮะแม่จะเจ๋นะพันงัวจ้ะ
แม่โคกแม่ขาวมันทีนี้
โอ้ย
จะเอียด
ไม่โกง
ผมก็ลงกันเรื่อยแต่ยังหน่อยอยู่
กลับไปเลี้ยงเดียวพี่น้องว่าทีมเดียวแหละไปเลี้ยงนะ
เอ อนี่
เป็นสวรรค์เจ้ากับอัน
เอ็นสวรรค์เอ็นประตู เอ็นสวรรค์
อืมแบบมันคู่นะ
ไว้หัว
ทำนาคุณลังเด้อ
มันไงไว้อ้าว
โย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 
อืม
มันกับพี่อยู่มันบ่ได้ลงเนาะ
อืม
โกดมันยังทะละแลมได้โกดมัน
เจ้า
อืม
ยังพี่
นี่มาเฮ้ยเขาฟังว่าที่บ่อน
ว่าอีบอยว่าจากมีซื้อ
ตาบอดนี่อีพาเป็น
อ้าวเขาพันตามา
พอจะมาจูงอะไรพอ
อาจูงแม่เฮ้ยนี่
เฮ้ย
เด้วิโก้นะพี่น้องเอ้ย
พี่โก้ที่เดี๋ยวซื้อรถ
วิโก้ขั้นดำได้หมื้อนี้นะ
เอาคันสีดำพอ
เออไป
แต่ไหนเอาคันขาวเออคันแดงได้เดี๋ยวนั่นไปเลย
ไปดีมไล่ไปพอเฮ้ยแม่มันออกวิกลองกลัว
เออออกน้ำเดียวกันแล้วก็ไปดึงเงื่อนไฟคูนออกน้ำเดียวกันแล้วไป
บ่เออเออไปซะเฮ้ย
มันสิไปเลยจ้ะพอเพื่อมาให้อย่างแท้
ดึงเงื่อนไฟคูนเด้อ
อะไรสิได้อยู่บ่จ้า
บ่ได้เด้อไปดึงน้ำลาเด้อบ่ได้เด้อ
ไปดึงรถอ่ะนะ
ไปไล่ซอยเนี่ยจ้า
โอ้ยย่านเพิ่นว่าโอ้ที่นี่ไม่เห็นเลี้ยงหลายหมด
แต่ผมส่งเพื่อนมาได้เนาะ
จ้ะ มันมันคือมันคือแลนเนี่ย
ต้องผู้หนึ่งไล่
หลีกได้หมดเลย
ย้ำเอาเด้อ
มันสิแลน เลย
โอ้โอ้โอ้
แน่กันเลย
ได้ได้ยี่ดอกไปได้ยี่ดอกคนนึงดึงคนนึงอ่ะ
อืม ให้อะไรรถตูนไปก่อน
เออดึงไปส่งหาก็ได้ไป
สิใหญ่อยู่บ่ไม่เชื่อเดี๋ยวว่าม่วน
โยคำอันนี้งัวเพียงสิบ่ใหญ่จะเลี้ยงอีกแล้วนี่พี่หนามันก็ซาดแล้วทำบ่เคยเลี้ยงงัวเขาเลี้ยงงัวเถอะมาเธอได้ลูก
บ่ ใหญ่บ่งัวจ้ะงัวเถอะ
โอ้ย
แม่ไทยหู
เต็มลำเด้อ
พี่ได้ ได้เท่าหาได้เท่าหาพันแล้วบ่เท่าละใหญ่น่ะ
ทำบ่ ทำบ่ เดี๋ยวแล้วเคยเลี้ยงงัวเราได้เท่าหาพันผุนนะเดี๋ยว
ข่อยซื้อรถปีนั้นเดี๋ยวไม่เชียว
ทำบ่งัวเถอะแค่เนาะ
งัวเธอสามตู่จ้ะ
กะกะดูมันนี่บ่มันเสีย
เออบัดมาขายตอนนั้นคู่หนึ่ง
เออเออ เออเออ มันใหญ่เมื่อหนาเนาะ
เออไม่ใหญ่ไม่สูงมัน
รถวิโกะซื้อใหญ่เมื่อหนาแล้วพี่
เป็นไงไม่หนาใช่ไหม
รถกันใหญ่เมื่อหนาบาทนี่
เล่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  เล่
ผู้สาวหนาขาว
ยังแต่ก้อนอันนั้นมันได้ครับผมเอาละ
เอ้าสตางค์กันเลยแรงมันหนักมาก เนี่ยสตางค์
ทิศซ้ายอยู่นี่นี่นะ
ได้ค่ะ โอ้ยกระดาษน้ำไข่ด้วย
หน้าสีฟันแท่งทางเนาะ
แค่ทางนอกเลยจ้ะแล้วละหูอยู่มัน
เออแล้วหูละ เอาเงินไหนล่ะสิบพัน
รถวีโก้คันนี้ดึงยาก
ทางกันในกันว่า
ให้พ่อแท่งหายลุงพ่อแท่งหายเลยไปซื้อข้าวมา
คุณนะก็โค่นนะ
อ่ะ ซื้อข้าวเดี๋ยว บอกแล้วด้วยนะ
อ้าวไว้ใช่ที่นั่นเนาะ แท็กซี่ทางเออ
เปิดไปเอาข้าวแม่ลูก เดี๋ยวไปซื้อเอาข้าวมา
ที่เขาเอามาก่อน
เบิ่งอันนี้ดูแม่ไปซื้อเอาข้าวนี่เด้อ
เอาอยู่บ่ได้เอามือเลื่อนบ่
เอาไว้นี่แหละอยู่น้ำอีนี่อ่ะจับดู
เอามาเพื่อนก่อนก็ได้
เออเมื่อขามคูณก่อน
โอ้
มาแดงเดี๋ยว เปลี่ยนขอบแดงๆนั่นน่ะ เป็นข้างนี้คือเก่ามันแหละ
อืม
เรื่องแรกมันสิทองสี่สิบห้า
เออทองอยู่
ที่หวาน
ทองกินมา
สองปีนะ
สองปีมันได้สักหา สักหาล้าน
ต้องหาร้าน นี่เป็นร้านในหัวนะ
รับคนแหละเนี่ยมา จะห้องยังได้สุดท้ายเนาะ
เออเออ
ขอในลูกซ้ำเสร็จเด้อ
เรียกเอาไปพูดมา
คำหนาคุณลัง
โทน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 เด้อ
เพิ่นนี่ให้ มัดเข่ามัน
เป็นเจ้าเป็นเจ้าแล้วลูกมันกินหยากินยุ่งอยู่พี่ได้ คำพูดคำพูด ออกของลกหางยังบอก ฮะเอาวิของลกหางกูโตได้ยังขอขอ ขอขวัญในคือเทแต่ว่า เรียกว่า แต่ว่า บ่อยนักยังเรื่องทางมันเขาของไม่สิ วันเนาะ เออ อันนี้ ถูกข้าวให้เพิ่นไปเรียก
อืม
เรียกเงินนะพี่ขึ้นสูงขึ้นง่ายขึ้นไม่ไหว
ให้ใหญ่ขึ้นได้ไวเดี๋ยวเอาไปคูณมาใส่พี่น้อง
เป็นแรงนะ
ทำคุณเด้อมังกาเด้อมา
เดินเดียวกันคือเอาแหละ
หูหูเด้อลูกเด้อไปนะ
เออเออมันพึ่งหางสิอยู่ไหม
มันสิฮะพยายาม
อย่าดื้ออย่าดื้อ
มีแต่คนคนยะมันก่อน
อย่าดื้ออย่าดื้อ
อย่าดื้อ
อย่างให้มันแพ้มันพื้นน่ะพอจะว่าจูงเบื้องได้ละ
จูงวางได้
ทำคุณเด้อลูกเด้อ
มันก็สิเพได้ตะเถิก มันไปออกลูก หามันสูงเหรอ
เอาวิโก้ข้ามดาวเดียว
วีโกะขั้นหนึ่ง
แล้วมันคักน่ะทีกันทั้งบ้านเขาค่าย
วีโกะขั้นหนึ่ง
ได้นะเนี่ย
พี่น้องตอนนี้เนาะ กำลังสิแต่งลอยเพิ่นอยู่เพิ่นเป็นผู้บ่าวผู้บ่าวซ้ำหน่อย
แปดพันคนแห้งเข้าให้เขาว่า
ผู้บ่าวซ้ำหน่อยเพิ่นสิอันนี้แห้งข้าวตอนนี้ก็กำลังอันแต่งลอยเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นเป็นผู้บ่าวซ้ำหน่อย ผู้บ่าวซ้ำหน่อยเฮ้ยเดือดเลย เอิดมาซนข้าวหัวนะพี่น้อง
เออพิง
อยู่เนาะอยู่แล้วแล้ว
ยาวแหละยาวแหละมันย่อมมันก็ดีแหละ ไม่
คือเหมือนเข่งเข่งเข่งหมดนะ
ไม่มันมีต่อเนาะ โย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 
ย่านเจ็บไปให้อะไรเพียงขั้นบ่
อยู่เนาะอยู่
โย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 
ตีบ่เนี่ยมันก็บ่เจ็บ
โยโย
แห้งพุดแล้วก็แล้ว
เดี๋ยวช่วยถีบมากพวกเขาเมาได้เลย
แต่งรอ
เอาละเอาเข้ามา
โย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  โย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 
ก่อนจะเบิ่งสักก่อน
พยายาม
แต่งรอให้ล่ะผู้ว่าซ้ำหน่อย
บาตรง ตัวนอกเรื่องว่า ว่าให้เด็กตัวไหนนะ เด็กจอยให้มันตัวไหนนะ
อะไรอะ อะไรอะ
สนข้าวนอก
เสียอามาละบอนั่นนะ
นี่เลย
ข้าวที่เสียกัน
เสียเสียข้าวนะ
เอาหลุดเลย
นี่เนาะพี่น้องแห้งแล้วแหละ
เป็นว่าบนปีนล้างไส้แหม
พี่ต้นมันพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ต้องอันนี้เนาะเพื่อว่า
อุ้ยไม่ปานจะนอนเลย
เวลา
เดี๋ยวมันใหญ่
แต่ว่า
จัก มันก็เจ็บแหละอีพรน่ะ
ปึ๊ด บ่เสมอจังนี้
ดึงดึงแน่
เด้ได้แล้วได้แล้ว
มาสอนต้องพ่อเมียโล
เอาผ้านี่โดดเนาะ
เออ
เรียนเนาะ
เออ
สองข้อก็ได้
แต่งรอให้ผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวซ้ำน้อย อันเด้ เวลาดึงมันจังสิอันนี้เนาะดึงเขาดึงบ่อยู่แล้วเมื่อกี้มันแลนได้ให้แลนแลนมาหาหัวตัวนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บของไฟนะลงเลยนะ
แม่เล็กซี่
เป็นเหลี่ยมแหลมไหนมันบนตนานะ ไปไปไป
นี่เนาะ
โอ้ย
มาเด้อวันนี้
เออ
ฟันแท่งเข้าไอ้พวกบอกบ่เที่ย
โอ้โหสองอย่างบางเกินซอยเขาปานนั้น
ไปขออย่างหนึ่งครับหลาย
แค่นั้นไม่ยากนะ
งานแบบนี้
เสริมหล่อ
อ่อนผูกเสือมันก่อนได้
ยังมาเห็นแบบปีนสักอีก
เสือมันตรงข้อนะแก้วมันไม่เฮ้ย
เดี๋ยว
พามันกว่ามัดแล้วก็
สอง
โอ้โหนี่คือเจ้า คือง่ายพอ ง่ายพอง่ายง่ายเอาเขาอีกนิดนึง
นี่เนาะพี่น้อง
แล้ว แล้วปาดออกยาว
ตอนนี้กะกำลังเอ้ยมาเตะเธอนะ
เข้าได้แล้วมันลง
เฮ้ยเตะดากเจ้าใด
ใช่ได้ง่วงมาเลย
มาสะจืด
บาดพูนบาดมันนานเป็นง่วงนะให้กับเตียหน่อย
หนาเวอีกแล้วพี่น้อง หน้าเว
นี่เนื้อกันพุ่นเดียว
หนาเวตีนการ
เที่ยงนะ
การค้า
ล่มเลยนะ คนก็ไล่ผู้ชู้ผู้ชู้แรงลองเลยอย่างง่วง
นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือ
แท่งเข้ามันบอลน่ะหรอ
ก็คืองัวเฮาเองเนาะพี่น้อง รถรถฮอตรถสปอร์ตคันสีดำนะพี่น้องหนาแวะน้อยหนึงเนาะ แต่ว่ามันการอยู่ในแถวพื้นท้องมันนี่ นี่เนาะ
นี่ได้สันดีหนูกูเดี๋ยว
ได้แล้วเดี๋ยวเสริมรอยเพิ่นเนาะก็คือส้นเข่าเลยพี่น้องบ่ส้นเข่ามันดึงบ่ได้ด้า อันนี้ง่ายอยู่บ่พี่น้องวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นตาเป็นตาสูงอยู่บ่ หุ่นก็ดีอยู่เนาะ
เอาเลยมาหน่อยอีกกันเหยียบ
พี่น้องนี่เนาะลูกว่าเพิ่นมาคำคำหนาคูนลังใหญ่สูงเด้อผู้บ่าว เขาดำ ดอท คอม เขาดำ ดอท คอม เขาดำ ดอท คอม อยู่น่ะอยู่ เออมันสิเต้เพิ่น นี่เนาะพี่น้องแล้ว มึงดูดีใส่เกลือนะพี่น้องแลนน้ำหมวงหัวแลนหันแค่เดินมันแลนมาหาอีกเลย พอแห้งใส่เกลือ ว่าละกินก็ไม่เลือง พี่น้องคลิปนี้ก็เดียมออกรถแลมโบกินี <laughs> ออกรถสปอร์ตสีดำดำ ดอท คอม เนาะพี่น้องปีนี้นะ ซื้อของขวัญให้ตัวเองเนาะพี่น้องคนอื่นก็จะซื้อรถซื้อล่างดีมาซื้องัว แล้วเรื่องรถก็อยากซื้ออีกแล้วพี่น้องเงินบ่มีเนาะเงินมีถึงแต่งัวก็เลยซื้องัวเนาะพี่น้องเพราะว่าดีมที่เหตุผลที่ดีมซื้องัวก็เพราะว่า มันเป็นทรัพย์สินของเฮาเด้มันก็เป็นงัวเอองัวแม่ก็มีอยู่เนาะในอันนี้นะของส่วนอันนะก็เป็นของส่วนรวมเนาะในครอบครัวแต่วันนี้ก็ซื้อให้มันเป็นส่วนโตของเฮาเนี่ยพี่น้อง ได้สองโตเนาะปีนี้นะได้รถสปอร์ตสองคันนะพี่น้องตัวหนึ่งก็ซื้อน้ำปลาเลิศเนาะแต่ว่ามันก็มันบ่ทันละออกนมเนาะ ยามนั้นเพิ่นจังสิเอาไปเลี้ยงเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็ ซื้อ จริงๆเขาเจ้าก็บ่ทันเลยอยากขายเนาะพี่น้องส่วนหลายถ้าขายเขาเจ้ามีเรื่องจำเป็นนะอันนี้แล้วก็เออยามจำเป็นเขาเจ้าก็ขายเนาะ ขายงัวได้แหละสองตัวพี่น้องตัวนี้แปดพันตัวนั้นหกพันเนาะ ก็ได้สองตัว ในใจก็อยากได้อันสี่ประตูให้แม่เรื่องแหละพี่น้องก็เลยได้อัน <laughs> สี่ขาก่อนเนาะ ก็งามอยู่พี่น้องว่าเนาะ เถาดำ ดอท คอม กับเถาบีมอยู่ตัวหนึ่งที่ดีมเคยถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องอันก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้ยิ้มเองเนาะพี่น้องเปิดคลิปมาอันบ่แม่นพี่น้องตกใจเฮ้ยฉันดีมซื้อรถแบบแปดแสน <laughs> รถสปอร์ตคันละ แปดพัน อันนี้ สำหรับคลิปนี้ดีมกะฝากไว้ส่ำนี้ทุกคนเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กะขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่คอยเคียงข้างกันมาติดตามเป็นกำลังใจให้ดีมตลอดมานะพี่น้อง งัวบ้านพี่น้องซ้ำนี้ราคาเท่าใดก็คอมเมนต์บอกให้เด้อ พี่น้องว่าโอเคอยู่บ่เนาะว่ามันเป็นตาใหญ่สูงมาหนาอยู่บ่เนาะ